อ้าว สวัสดีครับ ก็ เจอกันอีกแล้วครับกับต้าเมคโคสเมืองนะครับ วันนี้ก็ พามาชมที่เดิมที่เก่านะครับ งานขุดร่องนะครับ ขุดร่องยก ร่องเนาะ ปลูกมะพร้าวนะครับ พื้นที่ สามสิบ ไร่นะครับ กับ หจก.สมศักดิ์ เอส เค ที นะครับจำกัดเนาะนะครับ วันนี้ก็ รถสองคันครับเหมือนเดิมนะครับ เป็น SANY SY สองศูนย์ห้า C นะครับขับโดยพิกิตนะครับ กับ DOOSAN DX สองร้อย นะครับ A นะครับขับโดยอาจารย์คุปนะครับ สองคนครับแบ่งคนละครึ่งนะครับ งานตอนนี้ก็ไปไปแล้วเกือบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่ เดี๋ยวเราจะไปดู SANY กันก่อนเนาะนะครับ ก็วันนี้ก็วันที่ สิบหก แล้วเนาะหลังเมษามาเนาะนะครับ ก็เข้าวันที่สามนะครับ หลังจากเริ่มการทำงานนะครับ แป๊บเดียวครับ เป็นรูปเป็นร่างนะครับ ทันทีนะครับ กับฝีมือการขุดทั้งอาจารย์ทั้งสองนะครับ นี่ นี่ทั้งสองครับอาจารย์ทั้งสองนะครับ เดี๋ยวเราจะไปชมกันนะครับ ก็เป็นบุ้งกี๋ติดปีกทั้งคู่นะครับ ใส่มางานนี้เฉพาะเนาะนะครับ ตอนนี้ก็ด้านหน้าใกล้เสร็จแล้วเนาะเหลือด้านหลังนะครับนี่รถไถก็ทำทางตีแนวตีเส้นให้หมดแล้ว ครับ เดี๋ยวเราไปชม SANY ก่อนพี่น้องนะครับ เดี๋ยวเราไปชม SANY ก่อนเนาะเนี่ยครับ แนวที่เขาวางนะครับ แนวขุดนะครับ ปักหลักให้รถเเบ็คโคเนาะ ก็ SANY ครับก็ไม่แกะกล่องเนาะนะครับ ก็จะเข้าถึงเดือนแล้วนะครับ จะได้แล้วนะครับ ก็รถถือว่าทำงานไม่หยุดนะครับก็เข้าสองร้อยชั่วโมงแล้วครับขณะยังไม่ถึงสองเดือนทีนะครับ เอา มาแล้วครับ มาอยู่กับพี่กิต นะครับ หลังวันก่อนที่มาวันที่สิบสาม สิบสามนะครับ ถ้าจำไม่ผิดสิบสาม สิบสี่นะครับ มาแล้วทีนี้ขุดเสร็จแล้วแต่ว่าเขาไม่ได้ตีแนวนะครับ นี่ ก็ ยกร่องปลูกสวนมะพร้าวนะครับ เนี่ยดิน ที่ผมบอกนะครับ เป็นเป็นก้อนนะครับนี่ นี่ มาดูบุ้งกี๋ติดปีกครับกับบุ้งกี๋ ศูนย์จุดเก้าสาม นะครับ กับอาจารย์กิตนะครับเป็นพี่กิตนะครับ กับ SANY รถคู่ใจคันใหม่ โอ้ เนี่ยครับความลึกเขาเอา ความลึกเขาเอาอยู่ที่ อ่าเมตรห้าสิบนะครับ กว้างก็ประมาณสองเมตรห้าสิบนะครับ นี่ แป๊บเดียวครับรถเมคโครสองคันรถใหญ่นะครับแป๊บเดียว ทำใกล้เสร็จแล้วนะครับ นี่ แนวโอ้ นี่ครับ ก็วันที่สามนะครับกับการทำงานเนาะ ก็ตีเส้นตีอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ แป๊บเดียวก็เป็นรูปเป็นร่างสวยขึ้นมาทันที นะครับ นี่ครับมาอยู่กับรถคันใหญ่ๆนะครับกับ SANY SY สองศูนย์ห้า C นะครับ ไม่แกะกล่องนะครับ ใช้งานยังไม่ถึงเดือนทีนะครับ นี่มาชมวิธีการขุดของพิกิตนะครับ กับเมตรห้าสิบนะครับ บุ้งกีก็เป็นกลุ่มบุ้งกีเดิมนะครับบุ้งกีเดิมนะครับบุ้งกีแต่ว่าไปใส่ปีกมานะครับ เพื่องานนี้นะครับครบทุกอย่างครับพี่กิตนะครับ งานหนักงานเบามาทุกอย่างนะครับ กับการเริ่มต้นใหม่นะครับกับ SANY SY สองศูนย์ห้า C นะครับ ตอนนี้ก็จอดพักเหนื่อยก่อนนะครับสองสองฝั่งนะครับ เดี๋ยวเราค่อยไปดูดูซานกันนะครับ ตอนนี้ก็ ดูพื้นที่รอบๆพื้นที่ตรงนี้ก็จะเป็นป่าผือบ้านเราป่าผือนะครับ ถ้าเรียกง่ายๆก็คือป่าผือนะครับ รกร้างนะครับเมื่อก่อนแถวนี้นะครับเจอแมคโครเข้าไปแป๊บเดียว โล่งหมดนะหรือต้นกกนะครับ ภาษาทางใต้เนาะนะครับนี่ อ่าเจ้าของเดียวกับสวนมะพร้าวตรงนู้นนะครับฝั่งนู้นนะครับก็ขยายพื้นที่เนาะจะปลูกมะพร้าวต่อนะครับเป็นมะพร้าวน้ำหอม นะครับ ให้ลูกพี่ต่อสูบต่อยาก่อนนะครับ เดี๋ยวเราค่อยชมกันนะครับ พักหายใจหายคอครับ วันนี้ก็อากาศร้อนนะครับใช้คำว่าร้อนมากนะครับร้อนมากๆพี่ๆน้องๆเลย นะครับสุราษฎร์วันนี้นะครับฝนครึ้มมาเหมือนจะตกครับฝนไม่ตกอีกเช่นเคยนะครับ เมื่อเช้านี้ทำงานโอ แทบกระหายน้ำนะครับ รอนะครับรอ ทรงรอนะครับคันนี้โคตรเท่เลย พออยู่นานๆไปมันก็จะสวยไปอีกแบบนะครับ ก็ พวกเปรียบเทียบกับ Doosan นะครับผมยังชอบ SANY มากกว่า Doosan นะครับพออยู่ใกล้ๆนะครับ ในส่วนตัวนะครับส่วนตัวนะครับ ชอบ SANY นะครับ พอไปเดินดูทุกระบบทุกอะไรแล้วนะครับก็ให้เทเสียงมาทาง SANY นะครับ ไปดูแล้วสองคันนี้เปรียบเทียบกันวันก่อนนะครับเดี๋ยวลงคลิปให้เพื่อนๆในพีได้ชมกันนะครับ ตอนนี้อาจารย์เราก็ขอเข้ายาก่อนนะครับไม่ไหวเหนื่อย นี่แหละแมคโครมานะครับผมมาแมคโครจอดนี่ทั้งสองเลย ก็พื้นที่ตรงนี้ก็เป็นพื้นที่เขตนะครับ เขตติดทะเลเนาะนะครับก็ห่างจากทะเลอยู่ก็พื้นที่ตรงนี้ก็ปลูกปาล์มนะครับ ต้นปาล์มต้นมะพร้าวนะครับนากุ้งบ้างนะครับ ส่วนต้นยางแถวนี้แถวติดเลนะครับไม่ค่อยเจอนะครับต้นยางนะครับ ก็บริเวณโดยรอบก็เป็นต้นสนนะครับเนี่ย เอา รอชมครับ ลูกพี่จะสตาร์ทตอนไหนนะครับอดใจรอนิดๆนะครับมาดูการขุดของวิกฤตเนาะ กับวันที่สามของการขุดยกล่องนะครับ SANY เอส วาย สองศูนย์ห้า ซี นะครับ เดี๋ยวเราค่อยไปชมดูซานกันนะครับ เอา ลงมือแล้วครับ พออยู่ใกล้ๆบุ้งกีเขาก็ใหญ่ใหญ่มากนะครับ สอดส่งเอวรถโอ้โห โคตรใหญ่เลยพี่น้องถอยก่อน ไม่ไหวไม่ไหว แดดครับ นี่ แต่งไปด้วยครับคนละฝั่งกันกับอาจารย์ฮุบนะครับพี่กิตนะครับอาจารย์กิตกับอาจารย์ฮุบนะครับปรมาจารย์ทั้งสองนะครับกับการขุดก็อายุอานามก็ ประสบการณ์ไม่ต่ำกว่ายี่สิบปีนะครับอยู่วงการนี้มาไม่ต่ำนะครับไม่ใช่คำว่าไม่ต่ำนะครับเอา มาดูการขุดของพี่กิตครับ น่าจะประมาณอีกสามวันน่าจะเสร็จนะครับสามวันสี่วันนะครับ รถเมคโครสองคันนะครับ นี่ติดปีก มานี่ก็ได้ความรู้นะครับเวลาเขาขุดเนาะนะครับเวลาเขาไล่ขอบไล่อะไรเนี่ย ก็เป็นวิชาอีกวิชาหนึ่งนะครับ สำหรับเพื่อนๆพี่ๆยังไม่เคยเห็นเนาะนะครับ ปันท้ายเขาก็ลายแล้วนะครับขูดลายแล้วนะครับไปเจอปลามานะ เอา ชมกันครับ แดดแดดร้อนๆนะครับโอ้ยแต่ก็เพื่อคลิปเพื่อให้พี่ๆน้องๆได้ดูกันนะครับได้ชมกันนะครับ เมาแดดแล้ว ผลงานนะครับสองคนนะครับไม่ธรรมดานะครับแป๊บเดียว รถใหญ่ครับแป๊บเดียวลุยงานนะครับ เห็นงานแป๊บเดียวงานออกครับรถใหญ่นะครับ ลูกค้าทางนี้เขาชอบรถใหญ่เนาะนะครับไม่ชอบรถเล็กนะครับอ่า เป็นบางที่เนาะนะครับลูกค้าชอบรถใหญ่ครับ ก็ครั้งแรกครับกับการขุดเนาะนะครับของของพี่กิตนะครับห่างหายไปกว่าสิบกว่าปีนะครับ และก็ครั้งแรกของผมนะครับที่ ได้มาดูการขุดยกร่องนะครับกับรถแมคโครคันใหญ่ๆนะครับนี่ เป็นความสนุกอีกแบบหนึ่งนะครับในการมาดูรถนะครับในสิ่งที่ชอบเนาะนะครับ ไม่มีเบื่อครับ มาดูรถนะครับการถ่ายคลิปก็เป็นผลพลอยได้ไปอีกอย่างหนึ่งนะครับ ส่วน สาเหตุหลักก็คือการมาดูรถนะครับคือชอบนะครับ สาเหตุหลักเนาะนะครับคือการมาดูรถนะครับ คือชอบส่วนตัวนะครับการได้ดูรถแมคโครขุดทำงานคันใหญ่ๆหรือคันหลายยี่ห้อหลาย หลายสิ่งเห็นนะครับแปลกใหม่นะครับเป็นสิ่งที่ชอบเนาะมันเป็นความใฝ่ฝันตั้งแต่เด็กนะครับ นี่ อยู่กับแบบนี้นะครับมันก็จะลืมอะไรหลายๆอย่างนะครับความสุขของแต่ละคนนะครับ ก็การถ่ายคลิปก็คือผลพลอยได้นะครับก็คือ ก็ใช้เวลาถ่ายคลิปไปด้วยนะครับ แต่หลักๆก็คือการมาดูรถแมคโครนี่แหละฮะ คือชอบนะครับเป็นคนชอบรถแมคโครเนาะนะครับ ยิ่งทุกวันนี้หลายๆยี่ห้อนะครับทำมารุ่นแต่ละรุ่นด้วย โลกที่พัฒนานะครับเทคโนโลยีที่พัฒนานะครับ เราก็จะได้เห็นความแปลกใหม่ของรถแมคโครนะครับความสะดวกสบายเพิ่มมากขึ้นนะครับ ทุกวันนี้นะครับเริ่มเห็นอะไรที่ว่าเยอะขึ้นนะครับ เทคโนโลยีนะครับของรถขุดนะครับ ก็เปลี่ยนไปมากครับจากเมื่อก่อนนะครับนี่ จากเมื่อก่อน SANY ไม่เคยมีนะครับทุกวันนี้ก็ SANY ก็เข้ามาในไทยนะครับ จากเมื่อก่อนเราได้ยินแค่ แคทโกเบโคมัตสึนะครับฮิตาชินะครับ นะครับรุ่นผมก็มีซัมซุงนะครับตอนเด็กๆที่ได้ยินนะครับ อ่าฮุนไดนะครับนั่นแหละได้ยินเท่านี้ครับแต่ว่ารถที่ใช้กันเมื่อก่อนเห็นแคทเห็นโกเบโคมัตสึเท่านั้นนะครับพี่น้องฮิตาชินะครับ แต่ทุกวันนี้โอ้โห กลับมาเยอะครับ เออลืมไปไอ้ซูมิโตโม่ด้วยครับเมื่อก่อนแดงขาวนะครับ ทุกวันนี้รถขุดเยอะครับหลายยี่ห้อนะครับหลายยี่ห้อใช้คำว่าหลายยี่ห้อหลายรุ่นนะครับทุกวันนี้นะครับ นี่คือการแข่งขันนะครับนี่ คนใช้ก็สามารถเลือก นะครับเลือกรถเลือกสเปคนะครับเลือกราคานะครับที่ให้เข้ากับหน้างานเนาะ นะครับมันก็เลยทำให้เราได้เห็นรถ หลายยี่ห้อนะครับเนี่ยก็คือทำให้สิ่งที่ว่าผมชอบนะครับ มันก็ได้ให้ผมได้รู้รถแต่ละยี่ห้อเนาะนะครับนี่ก็เหมือน SANY นะครับรุ่นนี้ก็เป็น อ่ารถขนาดยี่สิบตันนะครับ รถถ้าภาษาชาวบ้านเขาเรียกก็รถสองร้อยนะครับนี่ รถใหญ่นะครับนี่ บุ้งกีเขาก็ ศูนย์จุดเก้าสาม นะครับลูกบาศก์เมตรหรือ ศูนย์จุดเก้าสาม คิวนะครับ ใบแท็กก็เหมือนกันหมดครับแปดสิบเซนนะครับหลักๆแปดสิบเซนเนาะ ได้มาชมพี่กิตขุดก็คนเก่งๆนะครับมาดู ระดับ ฝีมือขุดมันก็จะเป็นความสุขแบบหนึ่งเนาะได้ดูอาจารย์แต่ละท่านนะครับ ในรถขุดนะครับ ถามว่าได้อะไรไหมเนี่ยสิ่งที่ได้ครับก็คือความชอบนี่แหละนะครับนี่ คมไหมนะครับเอา น่าจะเลิกงานหกโมงครับวันนี้ วันนี้คนไม่เยอะนะครับดูกันไม่กี่คนนะครับ เดี๋ยวเราไปวัดดีอาจารย์ปุ๊บนะครับ น้ำแข็งก็น้ำก็ ต้องแช่แข็งมาครับไม่งั้นน้ำหมดนะครับกินไปทีละนิด ก็สุดนี่พี่น้องนะครับสุดนะครับไอ้ตรงที่ว่าคนเดินก็เป็นถนนนะครับก็ขุดอีกร่องหนึ่งฝั่งนู้นนะครับขนาดเท่ากันเนาะยาวเท่ากัน นี่ พอรถใหญ่ๆตักแป๊บเดียวนะพี่น้องนะครับโน่น นะครับรถใหญ่ๆตักแป๊บเดียวนะครับ ก็ ส่วนมากนะครับเห็นก็จะเป็นรถสองร้อยนะครับที่ขุดร่องนะครับขุดยกร่องนะพื้นที่บริเวณแถวนี้นะครับร้อยสี่ก็เห็นไหมเห็นนะครับแต่ไม่มากนะครับแต่ส่วนมากเห็นก็คือสองร้อยนะครับ ใกล้สุดแล้วนะครับ สุดแล้วปุ๊บก็จะไปขึ้นอีกฝั่งนู้นต่อนะครับ น่าจะประมาณเกือบ หลายวันนะครับหลายวันพอสมควรนะครับตอนแรกว่าสี่วันนะครับ เกือบห้าหกวันนู่นแหละพี่น้องเสร็จนะครับเราก็จะได้เห็นตอนเสร็จนะครับ ได้มาชมฝีมือนะครับของทีมงานใหญ่ๆนะครับ กับหจก.สมศักดิ์ เอส เค ที นะครับ นี่ก็ประสบการณ์นะครับเขาแต่งมาปังปั๊บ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  เหมือนงานวิศวกรสถาปนิกอยู่ที่ที่เดียวกันนะครับ เอา พี่กิตก็ขับอยู่แปดนะครับเร่งแค่แปดเนาะหมวด S นะครับ ขนาดเร่งแปดหมวด S ก็ยังเร็วขนาดนี้แหละพี่น้องนะครับ เร็วมากก็ไม่ดีซานคันใหญ่ๆเนี่ยนะครับ ไม่ของใหญ่ๆหมดพี่น้องโอ้โห ต้องตามขนาดรถนะครับนี่ไล่เก็บ ใกล้เสร็จแล้วครับ แถวแรก นะครับ นี่ บางคนถามนะครับ ปั่นล้อทำไมนะครับ ผมก็ไม่รู้นะครับ แต่รู้ว่าปั่นดินออกเนาะ นะครับ เอา นะครับ คลิปนี้ก็น่าจะจบนะครับ ก็เป็นงานขุดยกร่องนะครับ นะครับป่าปื๊ดนะครับ หรือ ต้นกกนะครับ พื้นที่ ตรงนี้นะครับสามสิบไร่นะครับ อ่า เดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับ เราไปชมดูซานกันนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ใครชอบเนาะนะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยกับต้าไปกดเมือง Excavator นะครับผม นะครับ ลาไปก่อนครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ